Five Live.
อ้าว เข้าเลยเหรอ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ
FiveLive
ไฟว์ไลฟ์สดทุกวันมันกว่าและมาก่อนค่ะ
ครับ ครับผมวันพฤหัสแน่นอนนะฮะโจ้อ้อมแต่ว่าด้านหลังของเรา
แน่นอนค่ะ เมื่อเห็นฉากอลังการหรือเมื่อเห็นอะไรที่แปลกไป
ของเยอะๆ
มากกว่าเราสองคน มันเพราะว่าป๋อมแปมคิดอะไรไม่ได้อีกแล้วค่ะ
คิดไม่ออก สมองนี่ขายกับงานฝิ่นหมดแล้ว งานประจำไม่คิด
ใช่ค่ะ งานหลัก งานหลักไม่คิด
งานหลักไม่คิดงานฝิ่น
งานหลักไม่คิดคิดไม่ออกเอาเพื่อนมาส่งเพื่อนให้เพื่อนเกิด
ฮะ ใช่นิสัยเหมือนโจ้นะฮะงานไหนเงินเยอะงานนั้นคืองานประจำ
ไปก่อนเลยไม่ใช่ไม่ใช่
นะครับ
ข้างหลังนี่กำลังเกิดแล้วกำลังจะแก่และเจ็บและตายตามมานะคะ
ฮะข้างหลังเต้นฮาวายแต่เหมือนเต้นไตวายนะครับ
โจคะนั้นป่วยค่ะ
ฮะแล้วดูแล้วนะสุนิสา
ขอหันไปดูได้ไหมคะ
นี่เป็นครูสอนมาเลยนะครับครูสอนเอง
ใครคะ
จาก Safari World นะครับสอนแมวน้ำเต้นรำมาก่อน
โอ้โห โจคะ ว่าทำไมท่ามันเหมือนกำลังหาปลาเลยค่ะ
ฮะนี่โยนปลาให้ตัวนี้ยิ้มเลยนะเนี่ย
แล้วทำไมมันต้องเต้นในมุ้งด้วยคะโจคะ
เออเพราะว่าเรากันไม่ให้เชื้อนะฮะมาติดคนข้างนอกนะครับเราไปแหวกดูหน่อยไหมสุนิสา
อ๋อ เอางี้ ไหนๆก็ไหนๆในเมื่อปอมแปมคิดอะไรไม่ออกยังดันให้เพื่อนเกิด ของเราก็คิดอะไรไม่ออกบอกใครดีจ้ะ
ครับ คิดอะไรไม่ออกบอกใครดีจ้านี่คือประเด็นของเรา
ประเด็นของเรานะคะ
ฮะ
กล้องกล้องเอาเข้ามาหน่อยนะ อ้าวใครยังไม่ได้โกนจักรแลน
เอา ขอพิสูจน์กินก่อน
จักรแลน ยอดเลยไหม
ได้นะ
และไอ้นี่อะไรเนี่ยไอ้อะไร
เนี่ยถอดหน้ากากแปะยิ้มออกมาเดี๋ยวนี้ เอา
และไอ้นี่อะไรเนี่ยใครใครจับเจ้ามือแชร์มาเนี่ย นี่มันเจ้ามือแชร์
ฮะ ขอร้องนะครับคุณแม่โยครับอย่าโกรธทีมงานเรานะครับเราคิดอะไรไม่ออกครับแต่โย
และแล้ว
โยคิดเองครับท่าเต้น
แล้วเราก็นึกออกแล้วในเมื่อเราดูจังหวะที่เป็นทะเลทะเลแบบนี้เราไปดูมิวสิกวิดีโอที่เป็นทะเลทะเลดีกว่า
มอสปฏิภาณปฏิวิการนะครับไปถ่ายที่ทะเลสาบนะครับแต่บรรยากาศข้างหลังเหม็นสาบมาก
ยาย
สุนิสาไปดูเรื่อง costume เขาด้วยนี่เพลงอะไรจ๊ะ
My girlfriend
My Girlfriend มอสปฏิภาณ เดี๋ยวพฤหัสหน้าจะมา
เราน่าจะมาคุยกับเราด้วยนะคะ
ครับผมนะฮะ
ชอบไหมโจ้อันนี้
โอเคเลยนะฮะก็
ดูสมวัยไหมคะ
มีข่าวนะฮะมีข่าวมีชุดที่ใส่สบายๆดูดูเป็นมอสเลย
ดูแบบไม่เป็นเครื่องแบบนักร้องนะ
ครับผม
แล้ววันนี้เดี๋ยวเราหนีแม่เพลงอะไรดีคะ
เอ่อถ้าเขางอกฉันจะไปเพลงของ Endorphin
ถ้าเขางอกฉันเป็นควายแล้วค่ะโจ้คะไม่ใช่ถ้าเขามาฉันจะไป
ฉันจะมาฉันจะไปแต่ข้างหลังเนี่ยไล่ก็ไม่ไป
นะคะ มันไม่ไปสักทีค่ะโจ้คะ
โฆษณาดีกว่าสุนิสา
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวลองดูสิว่าโฆษณาเสร็จแล้วกลับมายังจะเต้นอะไรอยู่เปล่า
จะมาเป็นชุดไหน
สนับสนุนโดย Just Talk พิเศษสุดๆ วันนี้เติมเงิน Orange Just Talk รับวันเพิ่มทันที สอง เท่า ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้น
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมอย่าลืมประเด็นของเรานะคุณโจ้
ครับคิดอะไรไม่ออกบอกใครดีจ๊ะ
คิดไม่ออก บอกใครดีจ๊ะนะคะส่งมานะคะหมายเลขเราติดต่อนี้นะคะวันนี้มีศิลปินมาหรือเปล่าคะ
ครับ วันนี้
วันนี้ศิลปินยังอายค่ะ
ครับเพราะว่าเราได้เอาบรรยากาศของระบำจีนนะจากทะเลทรายโกบีนะครับมาให้ดูกันด้านหลัง
อันนี้โกไปเลยได้ไหมคะไม่ต้องกลับมานะคะโกไปไกลๆค่ะ
ครับผม go home เลยนะฮะ
ช่วยโกไปเลยนะคะ
บรรยากาศดีมากๆครับแล้วเพราะว่าเพลงที่เราเปิดตรงนี้เพลงจีนเนี่ยเป็นเพลงเกี่ยวกับผีเสื้อและดอกไม้ใช่
ค่ะ การไล่ลำเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะนึกถึงมิวสิกวิดีโอช่วงนี้ที่เกี่ยวกับว่าผีส่งผีเสื้อก็ต้องได้วงเดียวเลย
ครับ ครับ
วง Clash กับเพลงเพลงผีเสื้อ
ครับส่วนด้านหลังเหมาะกับเพลงผีเฉยๆไม่มีเสื้ออ้าวไปดู
เย้
Clash ดีกว่า
ก่อนที่จะดูไอ้เนี่ยเหรอ
ครับเพลงผีเสื้อ
เฮ้ยมันต้อง แต่พูดถึงวง Clash ที่เขาก็ชัดเจนนะคะ
ครับ
มิวสิกวิดีโอตัวแรกโทนกางเกงสีแดง
อ่าฮะ
อันนี้มันเป็นชุดขาว
ขาวเลย
ก็ก็ก็เขาเรียกอะไรจับต้องได้นะ
ใช่ใช่นะฮะก็
รู้สึกได้นะคะไอ้ข้างหลังนี่ก็จับต้องได้ค่ะ
ครับผมแล้วก็บอกตำรวจให้มาจับด้วยนะเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีเจ๊คุมบ่อนอยู่ด้านหลังแล้วก็มีนะฮะ
มันเป็นเมียมาเฟียอะไรหรือเปล่าคะ
ภรรยามาเฟียนะฮะใช้ทิชชู่จับนะครับอย่าใช้มือปกติจับ
ทำไมอะคะโจ้คะ
มันคันนะสิครับอ้อม
ทำไมอะคะ
ก็ก็ดูแต่ละคนสิฮะแล้วดูดิเราเราเต้นเหมือนมีแปะยิ้มอยู่นะครับอยู่ตรงกลางคนกลางฮะ
คนไหนเหรอคะคุณโจ้อ๋อคนกลางอ๋อหัวมันโตเหรอคะ
ฮะ
ถ้าถ้าถลกออกจะเป็นไงคะ
ฮะ มันมันก็จะเป็นกะโหลกครับ ฮะแต่ว่าเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาแล้วนะครับ
โฆษณาอะไรคะคุณโจ้คะ
ไม่บอกครับ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้โด่งดังอย่างนี้เลยเหรอคะ
อ๋อโด่งดังกันเป็นพรีเซนเตอร์เลยนะฮะได้ข่าวเป็นลูกสาวเจ้าของนะครับ
ตายแล้ว แล้วล่าสุดไปแข่งเกมค่ะ
เป็นไงครับ
โอ้โห ทศกัณฐ์ค่ะ
เป็นยังไงฮะ
หน้ามันนะคะตกรอบ
เหรอฮะกล้องนี้ต้องถอยออกเลยทีเดียวห้ามห้ามซูมอิน
ค่ะ อุ้ยปกติกล้องต้องอยู่ใกล้ๆหน้าคนเล่นอันนี้ไปอยู่หน้าโรงถ่ายค่ะ
ครับ ครับ เหนื่อยเลยทีเดียว
เอาเลยอยู่หน้าโรงถ่ายเลยค่ะ
อ่ะเอาอย่างนี้เราไปดูเพลงที่ที่ยิ่งเปิดยิ่งดัง
เพลงอะไรคะโจ้
เพราะว่าเปิด volume เปิดไปเปิดไปยิ่งเปิดให้ถึงสิบเนี่ยดังมาก
อีกนิดเดียวลำโพงก็แตกแล้วค่ะ
แตกเลย
บังคับให้ฟังเหรอคะ
ครับผมจาก Ice First Stage เพลงนี้บอกได้ไหม ด้านหลัง นี่เป็นดนตรีนะครับแหมเต้นกันแบบแปดสิบเลย
อายุเหรอคะ
ยุคด้วยอายุด้วยนะแปดสิบ
โอ้โห ไม่ใช่รวมกันนะแปดสิบใช่ไหมคะหมายถึงคนละเหรอคะ
ครับ ฮะได้ยินเสียงคุยไหมฮะ
ได้ยินไง
นั่นนับจังหวะหนึ่งสองสามสี่ ไม่ไม่ได้ว่าแบบมีความสุขนะ
เครียดเดี๋ยวไม่ลง
หนึ่งสองสามสี่
เพลงเก่ามาก
เออ โอ้โหเพลงนี้แบบนะเป็นยุคแบบดิสโก้เทคดังๆเลยอ่ะ หนีแม่น้องยุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องยุ้ยอย่าไปฟังเพลงรุ่นนั้นนะคะเราต้องใช้เพลงรุ่นเรานะคะ
แน่นอนค่ะพี่
แน่นอนนะคะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเคค่ะอย่าเอาตาไปมองข้างหลังนะคะ
เมื่อเข้ามาฉันจะไปไป
ค่ะ
Hello, Moto.
บางอย่างก็พอ
จะเป็น
ไหม ถ้าฉันจะนั่งตรงนี้ ใกล้ๆเธอ ให้ฉันช่วยเธอ เพื่อมีอะไร ก่อนคนนั้น ของเธอจะมาให้ฉัน นั่งเป็นเพื่อนไป อย่างน้อยไม่เหงาใจ เมื่อไรเข้ามา ฉันจะไป
โอเค
ขาดขาด power อีกนิดนึงงั้นเป็นน้องดาเลยอ่ะ
ไม่หรอก เป็นไปได้ว่าเสียสมาธิพวกข้างหลังค่ะ
โอ้เนาะ
วันนี้เราต้องเข้าใจน้องๆเขาที่มาร้องเพลงกับเราหน่อยนะฮะ
อ่า ใช่เพราะบางคนนี่เราจะร้องตามจังหวะเขาเต้นอ่ะ
เกือบเผลอจะเต้นตามอีกต่างหากน้องนุชสวัสดีค่ะ
เออ ฮะเป็นพุดเดิ้ลหลายๆพันมารวมกัน
สวัสดีค่ะ
เย้ยไม่ใช่หมาคนค่ะน้องนุชขาเห็นข้างหลังแล้วเป็นไงบ้างคะ
เซ็กซี่มากเลยค่ะ
เซ็กซี่มากเลยโอ้โห
โน้ตมาว่างมาเต้นด้วยนะ
เย้ย พร้อมไหมคะนุช
ค่ะพร้อมค่ะ
ครับ
อย่าลืมนะเอาจังหวะเพลงเข้าไว้อย่าเอาจังหวะให้ข้างหลังนะคะ
เอาด้านหลังนับหนึ่งสองสาม
Hello, Moto.
บางอย่างก็พอ
จะเป็นไรไหม ถ้าฉันจะนั่งตรงนี้ใกล้ๆเธอ ให้ฉันช่วยเธอเพื่อมีอะไร ก่อนคนนั้น ของเธอจะมาให้ฉัน นั่งเป็นเพื่อนไป อย่างน้อยไม่เหงาใจ เมื่อไรเข้ามาฉันจะไป
เสียงเขาเด็กนะ
เสียงเด็ก
แต่ว่าเขาก็ร้องได้นะคะได้ดีเลยทีเดียว
ใช้ได้ คือถ้าแหลมอีกนิดนึงนี่ไล่แมงสาบได้เลยอ่ะเสียงแหลมมาก
เสียงเขายังเด็กอยู่มั้ง
น่ารัก
แบบเป็นเพราะเสียงเด็กอยู่นะ
ครับกด V นะพักตามด้วยหมายเลขที่โหวตครับ วี หนึ่ง นะฮะสายแรก V ที่สองสายสองครับ
โอเคค่ะแล้วก็รีบติดต่อกันมาแล้วกันนะ
ครับ ตอนนี้เราไปดูนะฮะเอนโดฟินกับเมื่อเข้ามาฉันจะไปแต่ด้านหลังยังนับกันอยู่ ตัวเล็กเสียงดีนะน้องดานะครับเอนโดฟินส่วนด้านหลังเป็นไงสุนี้
ไม่มีอะไรดีค่ะ
กำลังหากันอยู่ตอนนี้นะครับเป็นยุค แปดสิบ ยุคนี้อย่างนี้เลยนะฮะดิสโก้นี่เขาต้องม้วนกันอย่างนี้เลยนะฮะนี่แต่ว่าตอนนี้เรามี
อะไรคะ
เด็กที่สั่งตรงมาจากอเมริกา
Delivery เหรอคะ
แน่นอนน้องแขวไปดูสกู๊ปของเธอดีกว่า
น้องตั้มสวัสดีค่ะ
น้องตั้ม ตั้ม
ครับผม
เต้นตามเปล่า
อย่ามัวแต่ตะลึงค่ะ
ฮะ
เต้นตามเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เต้นนะไม่กล้า
ไม่กล้านะ
ตั้มเลือกอะไรครับวันนี้ของรางวัลเป็นเนี่ยครับ
วันนี้ โคมไฟ
ครับผม
ครับผม
เลือกใครครับ
เอาพี่อ้อมครับ
ขอให้ได้นะจ๊ะพี่อ๋อมเป็นเตียว
ได้ด้วย
ได้ด้วย
ยินดีด้วยนะคะ
รับไปนะฮะ
ตั้มอย่าเอาไปนั่งนะคะเดี๋ยวพลาด
ไม่ใช่เก้าอี้นะฮะโอ้
เอาละค่ะ
ครับผม
ถ้าพลาดนี่
เจ็บค่ะ
เป็นข่าว ตอนนี้ไปไหน
ตอนนี้เป็นตัวจริง
ตัวจริงเสียงจริง
จริงโอ้โหคนนี้
โอ้โห
เดี๋ยวดู
เต้น
ข้างหลังนี่สู้ได้ไหมคะโจ้
เต้น ไม่ได้
สู้ไม่ได้นี่ไปถึงหน้า
ไม่ได้ ทั้งหน้าทั้งการเต้น
นิสัย
ทั้งนิสัย ทั้งกลิ่นสาบ ทั้งอะไรเงี้ย
ไม่มีสู้ได้เลย
ของเขาหอมแล้วก็เต้นดีมาก
ดมมาแล้วเหรอคะ
ไม่ได้ดม
อ้าว
แคทริยา English
อยากดูอ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันที่สี่แล้วนะคะ เนี่ยตอนนี้พวกพี่ๆเขากำลังเต้นกันมันเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะคะ เกรซจะพาไปคุยกับผู้กำกับค่ะ ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงทำไมพี่ๆเขาถึงได้เต้นทั้งวันกันขนาดนี้เลยค่ะ
ใจคนอันตราย อันตรายถ้าใจได้เจอกัน ใจจริง จริงยังไงใจ
สวัสดีค่ะพี่ต๋อง
ครับ
ค่ะ อยากจะถามว่าเนื้อหาของเพลงนี้อะค่ะ เป็นยังไงแล้วสื่ออารมณ์เป็นเรื่องราวออกมาเป็นยังไงอะคะ
จริงๆ เนื้อเรื่องอะไรมันไม่ มันไม่มีอะไรมากเป็น music ตอนนี้พี่พี่คิดขึ้นมาเพื่อหนึ่งอะ support อ่า look ของแคทที่เปลี่ยนไปเขาจะแข็งแรงเขาจะเหมือน professional ขึ้น
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คงจะไม่ปลอดภัย เธอกล้าพอไหม มา
ค่ะ แล้ววันนี้ที่ถ่ายทำ เอ็ม วี เนี่ย มีตรงไหนที่ยากที่สุดคะ
ตีกลอง เพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเพิ่งมาฝึกตอนนี้นะคะ ก็คือมีแดนเซอร์หล่อๆมาช่วย แดนเซอร์เขาจะแบบเนี่ยตีจังหวะ ก็แบบพอตีเริ่มได้ปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มรัวแล้วเริ่มเริ่มเริ่มไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องกลับมาทบทวนใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็จะ กลับบ้านแล้วฝึกต่อเลยค่ะแน่นอน
เพลงนะชื่อด้วยความคิดถึงของ Dharma Stream นะฮะ
ค่ะแล้วเมื่อกี้
ปรบมือให้กับการตั้งใจทำ เอ็ม วี นะ
ใช่ เอ็ม วี โอเคเลยนะคะแล้วเมื่อกี้นะคะ
ฮะ
เราก็ได้สายที่ชนะแล้วสำหรับหนีแม่มาหน้าไมค์นะคะ
ครับ
เป็นไปตามที่หลายๆคนเชียร์
เฉือนไปนิดนึงนะสายที่หนึ่งครับผมน้องยุ้ย
นิดเดียวเท่านั้น หนึ่งค่ะยินดีด้วยนะคะ เตรียมตัวซ้อมร้องเอาไว้นะคะ
แชมป์แรก
จะได้มาชิงโทรศัพท์กันต่อไปอีกนะคะ
ครับผมแต่ว่าตอนนี้นะฮะโอ้ยเราจบด้วยความเป็นไทยยังไงก็อย่าลืมความเป็นไทยเนาะเต้นเหมือนไงก็แล้วแต่นี่แหละคือแบบมันอยู่ในจิตวิญญาณเราได้ยินแล้วอยากเต้นเลยอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เออตั้งแต่วันตีห้า
วันที่ห้า
วันตีห้าเดือนกันยายนนะพศสองสี่เก้าเก้า
สองสองสี่เก้าเก้าเอาลืม
เก้าเก้า
ขอบคุณมาโตเลเซอร์ วี สาม Black and Silver ทุกสัมผัสบางเฉียบตรึงอารมณ์ค่ะ
Just Talk พิเศษสุดๆวันนี้เติมเงิน Orange Just Talk รับวันเพิ่มทันทีสองเท่าถึงสามสิบพฤศจิกายนนี้เท่านั้นครับ
ขนมอบกรอบใหม่จากไวๆคุลิคุลิมันดี
ครับผมมีคนบอกว่าให้พวกเราบอกให้พวกเขาหยุดเต้นไม่ทันแล้วนะครับจบรายการแล้วเนี่ย
ว้าย สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
ฉันมีคงจะได้เชยชมถ้าบุญฉันมีคงจะได้ชม
Five Live.